มามามาใครเรียกเพื่อนมาดูก็ได้ครับเปิดไลน์ดีอยู่สองสามไม่ดีอยู่ อืม ใครมีเพื่อนเรียกเพื่อนมาดูได้ขอ ดันยอดหน่อยยันยอดหน่อยขอคนละไลค์ครับขอคนละไลค์ อืมดันยอดหน่อยดันยอดหน่อยให้ขึ้นฟงขึ้นฝีกับเขาหน่อยครับไม่ไลฟ์นาน อ๋อยังยังไม่มีเหรอ คือ ผมมีตั๋วเท่าไหร่วะ แต่ขวาเฮ้ยเกินเกินเกิน เกินไปเกินไปหัวหน้าเกินไป โอเคมีเท่าไหร่วะมียี่สิบเก้าอ้าวซื้อซื้อในคิวก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้เป็น คุณได้รับแต่งตั้งเป็นรองกิวขอบคุณครับคุณตีเล็ก <laughs> โอเคเดี๋ยวขอซื้อก่อน ขอซื้อก่อนแล้วกันนะหนึ่งใบ มา เปิดก่อนแล้วกัน สามสิบใบ สามสิบใบไม่รู้อะไรอยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยได้อยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อนนะ เผื่อได้ตัดคลิปเออขออนุญาตเอาลงก่อนอืมร้อยหกสิบตัวหกสิบวิไม่ได้อะไรเลยครับท้อจัด ก็เต้นไปเลยครับ ไม่เทนน้ำแชมเปญเห็นแล้วท้อ เออ เผื่อเผื่อได้ตัดคลิปไม่ใช่หรอเผื่อผมตัดคลิปไปลงนะครับขอเอา ออกก่อนเออ แล้วค่อยเปิดใหม่ อือหือ เปิดมาไม่ไม่มีแววเลยนะ <laughs> ไม่มีแววเลยนะไม่มีแววเลยนะ เทพประยุทธ์ว่ะ เทพยุทธ์ว่ะ โอ้เปิดไปอย่าไปลุ้นอะไรเลยผมว่ามันก็เป็นเกมนั่นแหละ ได้มันก็ได้เองแหละเชื่อปะ เออ เอาจริง โคตรเกลื่อยนะ เพชร เอาทำอะไรดีเพชรเปิดตัวเลยดีกว่าวะ ก็ต้องขอส่องเกียร์ก่อนขอส่องเกียร์ตัวเองก่อนนะ ผมว่าเปิดเอาเพชรเปิดไปเลยนะ คิดว่าวันไหนก็วันคริสต์มาสแหละครับอืม น่าจะคริสต์มาส ผมว่าเก็บเพชรดีกว่าผมเก็บเพชรไปดีกว่า ไอดีหลักไม่มาก็ รอลุ้นก่อน อืม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันไอดีต่อไปครับ ไอ ดี ที่สองนะครับก็จะมาเปิดอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใบหนึ่งร้อยห้าสิบใบนี่แหละเออเมื่อกี้เปิดไปสามสิบเนาะเปิดไปสามสิบก็จะเป็นร้อยโอ้ยวันนี้เปิดเยอะเปิดเยอะอยู่สามร้อยใบ สองสามร้อยใบอยู่ โอเคขออนุญาตเปิด ไอ ดี นี่ไปก่อนเออ เมงูมินร่างธรรมดาเหมือนจะไม่ได้ดีนะ อืม โอเค ล็อกอินเรียบร้อย อ่ะมา อันนี้มีร้อยสิบสี่ ไอ้ร้อยห้าสิบใช่มีร้อยห้าสิบ มีร้อยห้าสิบมีร้อยห้าสิบใบ เปิดจะยาอยู่น่าจะยาอยู่ โอเค ร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบ เปิดเจ้ายาไปเลย เปิดไปเลยนี่เปิดไปเลยนี่ ได้หมากลุก เอ๊ะจะได้ปะคิดว่าจะได้ปะ ร้อยใบ มันไม่มีวี่แววเลยนะเนี่ย ร้อยใบได้ไม่หมดสิบเอ็ดตัวเอาจริงเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ยผมจะไม่ได้จริงเหรอวะผมอุตส่าห์ดองมาแล้วเนี่ยไอ้ดีเนี่ย อุตส่าห์ดองตั๋วมาเลยนะเว้ย ใกล้พีร้อยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ขอสักตัวไหมขอสักตัวไหม โอ้โหอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่เมงเมงงูมินร่างธรรมดาอย่าไปหาสุ่มทุกคนจะไปหาสุ่ม ผมสุ่มแล้วดูดิ เออผมสุ่มแล้วคืออะไรอ่ะ คืออะไรคืออะไรเมื่อกี้เมงูมินร่างธรรมดาคืออะไรอ่ะ เออ ไอ้นี่ไม่เกินเลยเจ็ดสิบห้าตัวสามร้อยอาควากับเมงูมินมาเฮ้ยเกินเกินไปเกินไปเกินไป ดวงดีเกินไปละ เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ อันนี้ไม่ตลกนะเนี่ยอันนี้ไม่ตลกนะเนี่ย สักตัวไป สักตัวไปทีมงานทีมงานดูผมอยู่อ่ะสักตัวไป อืม ขอสักตัวขอสักตัวเนี่ยขอสักตัว โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มูลน้ำชา ไม่ลุ้นไม่ลุ้นไม่ลุ้นขออนุญาตไม่ลุ้นนะครับ เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว หมดไปเก้าสิบห้าใบเก้าสิบห้าไพ่ขึ้นได้เมโกมินมาหนึ่งตัว เอาไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย มาว่ะทุกคนมาว่ะ ไอดีไอดีใหม่ดับเลยสองพันหนึ่งร้อยได้คาซึมะหนึ่งตัว เวอร์เวอร์จัดเวอร์จัด มาต่อเลยต่อเลย เอาจัดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปายครับสวัสดีครับ ผมจะได้ไหมนะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ <laughs> ขอให้ได้แล้วกันขอให้ได้ขอให้ได้ เอ้ยได้ตัวเทพแล้วได้ตัวเทพแล้วเวอร์เกินเวอร์เวอร์จัด ไอ้นี้เป็นไอดีดองนะมันเล่นมาสักเล่นไม่เล่นจริงจังขนาดนั้นนะ เอาวะ น่าอยู่นะ เดือนที่แล้วได้นั้นไป เดือนที่แล้วได้อะไรวะได้อยู่มันพูดไปเดือนนี้ก็ได้นี่มาต่อคุ้มอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเกมรักผมอยู่ ถือว่าเกมรักผมอยู่นะ มีดาบให้ด้วยนี่ ผมพอละเก็บดวงไปมกรา เอาวะ เฮ้ยไอดีเอ้ยเอาวะได้เพจ login <laughs> ดู login ยังไม่ login เลย <laughs> โอ้ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างคุ้ม เอาเพชรไปเปิดคริสต์มาส จะมีงูมินกับอันนี้มันแดกมันกินอะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวไปอีกไอดีนึง นะครับไอดีไอดีสายฟรีคาซึมะคาซึมะนี่เออคาซึมะนี่ เฮ้ยคุณวินถ้าจะกลับมาเล่นเนี่ยผมแนะนำสมัครไอดีใหม่เลยนะครับอืม ตอนนี้คือใครอยากใครอยากให้สุ่มใครอยากให้สุ่มให้นะครับสามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ อืม ร้อยสามสิบบวกสามร้อยวิได้ควาตัวเดียวนี่ไงผมร้อยห้าสิบใบได้เอาควาได้เมงูมินี่ผมขิงเลยผมขิงทับเลย อืม ผมขิงทับเลยผมขิงทับเลย มาเมงูมิน อันนี้ใช้แค่ตัวเปิดปะอันนี้อันนี้ ร้อยใบเออนี่ร้อยใบ พี่ครับไอซ์กับเมงูมินตัวไหนดีกว่ากันครับไอไอเมงูมินครับ เมงูมิน skill damage เยอะกว่ากินไกลกว่า อืมเอาเทียบให้ดูเลยก็ได้มั้ง อืม ไอตัวเก่าแล้วอ่ะ โหมันสอนอะไรเยอะแยะวะ ผมไม่อยากเล่นเกมอื่นผมเล่นเกมไหนเกมนั้นติด ไม่เล่นวันพันเลยทีนี้ไม่ทันดองดำ <laughs> ทันทัน งอนอควากับเมงูมินละ ให้ ใช้เอเลนกับรีไวเหมือนเดิมดีกว่า เอเลนก็ยังเก่งอยู่แต่แต่ถ้าในเมงูมินมันแทนรีไวนะบอกก่อนแทนรีไวเลยนะ เออ น่าจะใช้ง่ายกว่ารีไวมั้ง มันสอนอะไรเยอะแยะวะผมไม่ชอบเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดไอให้ดู ผมว่าเมงูมินน่าจะเก่งกว่านะ แฝงคีก็ออกไปแล้วใช่ปะล่ะ Hyper ไฟ ไอซ์ไอไอ skill damage เนี่ยสองพันแปดแล้วดูเมงูมินดิ สี่พันห้า สี่พันหนึ่งอ่ะ hyper สี่พันห้า แรงมากเลยนะ ผมไปซื้อหาไปในเมงูมิน ก็เมงูมินนั่นแหละเมงูมินเก่งอ่ะร้อยใบเนาะไอดีนี้ โอเคเปิดไปกัน ขอเปิดแบบไม่ลุ้นนะครับมันเดี๋ยวมันเสียเวลาคนดูนะครับ มาหลายไอดีไม่ใช่หรอก โอ้ อันนี้ไอดีใหม่โอเคอันนี้ไอดีใหม่ไอดีใหม่โอเคเปิดต่อปะพี่โตเปิดต่อปะล่ะ บอกเมงูมินไม่ข้ามจริงไหมต่อให้ไม่ข้ามก็เก่งกว่าไอซ์ครับต่อให้ไม่ข้ามก็เก่งอยู่ดี อืม ไปต่อโอเค ออก skill แล้วมันยืนช้ามาก มันแลกกับระยะยืนไกลนะ อืมระยะยืนละห้าร้อยมันหลบ skill ได้เยอะอยู่นะส่วนมาก skill มันสามร้อยจุดกันนะอืม มันยืนห้าร้อยมันค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าเรามองข้อเสียตรงนั้นมันได้ผมไม่สนว่า ไอ ดี นั้นจะมีตัวดีหรือ เกิน ผมสร้าง ไอ ดี ใหม่ <laughs> เกิน เออเกินเกินเกิน มา น่าจะได้ไฮไลท์ตัดลงอยู่แหละเออเดี๋ยวก็คงไล่ตัดพรุ่งนี้พอดีพรุ่งนี้น่าจะว่างอยู่ อืม เอาทรงดูทรงไม่น่ามานะ <laughs> เมงูมีซ้ำ <laughs> เมงูมีซ้ำเฉยไป เอาจริง ทำพีร้อยเลยปะล่ะ เฮ้ยสุ่มไม่เห็นออกเลยอันนี้ไอดีป้ายม่วงไงไอดีป้ายม่วงอาจจะบัฟไง เออ เมื่อกี้หัวร้อนเปิด Ruby หมด ยิงไอดีเลย เออพยายามถ้าไอดีไหนเล่นไอดีหลักอย่าก็พยายามคำนวณแล้วกันครับคิดว่ามันจะมาเฮ้ยผมเลยว่ะขอโทษขอโทษพอพอพอ เกือบละเกือบละ เกือบละเกือบละเกือบละเลยไปสิบใบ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  อืม ไม่น่ามาแล้วนะอควา เลยไปสิบใบด้วยไปเมื่อกี้ อืม เลอะเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย โอเค ไปอีก ไอ ดี หนึ่งไหมล่ะ ไปอีก ไอ ดี หนึ่งเลย สองร้อยวิได้เกเจ็ดดาวธาตุไฟใหม่ คุณออยเหรอ เจ็ดดาวใช่ไหม เจ็ดดาวไฟ ธาตุอะไรอ่ะ อ๋อ ก็โอเค ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวสลับไอดีกันถ้างั้น ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงอ่ะ แป๊บนึงนะ เออ ขอ รอบัฟน้ำไม้ ไอดีนี้ไม่เปิดเหรอ ส่งมาก็ต้องเปิดแล้วแหละ อีพันสองอ่ะ อืม ผมมีห้า ไอ ดี พี ร้อย ทำไว้ทีมเดียวเอง ทีมเดียวก็พอแล้วครับ ที่จริง <laughs> ทำสองทีมก็อยู่ที่ การลงทุนอ่ะ แต่ทำสองทีมเองก็คุ้มอยู่ดีอ่ะ อืม ไอดีตัวเหรอ โอเค ได้ได้รอเลยรอเลย อืม เลยไปสิบใบไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม อันนี้เปิดพันสองใช่ปะ มีกล่องการันตีปะเนี่ย เอาวะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเนี่ย ดวงเอาดวงเอาเรื่องอยู่นะ ดวงมันเนี่ย ชึบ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  ไอดีตัวที่เหลือ ยังไม่ได้เปิดสักตัวใช่ อะไรอะ เน็ตหมุน what the fuck อ๋อเน็ตหมุน อะไร อันนี้ใช้เพชรใช่ปะพันสองโอเค เปิดเลยนะ เพชรลุ้นหน่อยแล้วกัน โอ้ย ถือว่าได้อยู่นะมันมันยังไม่ได้อัพฟ้าก็ อืม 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 เอ อาซึมะ ไอเอ เออ ปีที่หกร้อยปีที่หกร้อยใช้พันสอง พันสองพันสอง เฮ้ยแดนใบเหลืองว่ะแปลกๆนะ กินแปลกๆนะ เอ้ กินแปลกๆนะ ไปดอกนะที่เก้าร้อยมา กินแปลกๆนะกินแปลกๆนะ แปลกอยู่นะกินแปลกอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เปิดไปเท่าไหร่เมื่อกี้สามรอบปะ โอเครอบสุดท้าย ได้คาซึมะมา เออ เมื่อกี้ได้คาซึมะมา ก็ถือว่ายังได้ตัวในอีเวนต์ละอ่ะคิดคิดคิดในแง่ดีก็ถือว่ายังได้ตัวในอีเวนต์นะครับ อืม มาคิดต่อรอบเฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะสองตัว เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอาว่ะ เอาควาสองตัวว่ะ <laughs> เฮ้ย เอาควาสองตัวเอาควาสองตัวเนี่ย เอ้ยเอาเรื่องหนาเอาเรื่องหนา เฮ้ยโอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละเออน่าจะประมาณนี้แหละเรา นะครับประมาณนี้ก็ ดวงดีอยู่ ดวงดีอยู่ดวงดีอยู่ดวงดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคประมาณนี้แหละ เสร็จละ ว่าอัดเสร็จไปละ นะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ดวงดีอยู่นะเนี่ย เออไอดีหนึ่งได้เมงูมินสองตัวอีกไอดีหนึ่งได้แอควาสองตัว กลับมาแล้วครับโอ้ยต้องกอไปดูต้องกอต้องกอไปดูตอนเปิดกาชาดวงดีดวงดี ถือว่าดวงดีเอาเรื่องอยู่ ไปแล้วสลับไปดีแป๊บนึงนะ